กราบสวัสดีด้วยนะครับผมพบกับผมกับ MANOCH TV นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปเอ่อ หาเงินนะครับใส่ในกระเป๋าตังค์เลยครับ คนที่ว่างหรือคนที่ขยันคนที่อยากมีรายได้เสริมครับ ก็ แนะนำเลยครับแนะนำเลยแอปนี้นะครับได้จริงครับ ผมตอนแรกผมลองเล่นเล่นเลยนะลองถอนเล่นๆนะครับอ่าอยากได้จริงนะครับได้จริงเลยครับถอนเข้าอันนี้ครับ โอเคผมผมผมจะให้ดูเลยนะครับ ถอนได้จริงไหมอะไรไหม โอเคนี่ครับอ่าผมถอนมานี่ครับอ่าอันนี้แหละ อันนี้ผมลองถอนเล่นๆนะฮะ ได้จริงครับได้จริง นี่ครับได้สามบาทนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ <laughs> โอเคครับอ่านั้นคุณก็โหลดแอปนี้มาครับเออเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปเลยครับกดเข้าไปเลยนะครับ ให้คุณล็อกอินอะไรก็ได้ครับมีสองอย่าง Facebook กับ Google นะครับแล้วแต่คุณเลยนะครับ ล็อกอินปุ๊บคุณก็เข้ามามันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับคุณก็กดอันนี้ครับปล่อยมันเล่นเองครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเบาเสียงครับ คุณให้ดูวิดีโอนะครับ จนให้อันนี้นับถอยหลังครับ จนให้ถึงกล่องครับ เราจะได้กล่องครับ ได้กล่องเปิด ของเปิดการ์ดนะครับ มันจะได้เหรียญนะส่วนมากจะได้เหรียญครับ โอเคดูให้ถึงครับดูให้ถึง ถ้าดูถึงปุ๊บกล่องมันจะเข้าในนี้เลยนะครับเนี่ยเข้าในนี้นะครับกดเข้ามาเลยนะครับ โอเคครับมันจะเข้าในนี้นะในในท่องพวกนี้นะครับ โอเค อันนี้แบบที่หนึ่งครับแบบที่สองนี่ครับอ่าอันนี้ เป็นการหมุน หมุน ได้ดอลลาร์กับเหรียญอ่าหรือว่าได้กล่องครับมันมันมีสามอย่างครับ ผมก็กดเข้าไปเลยนะครับที่ โอเค ถ้าคุณสมัครครั้งแรกกับคุณก็ได้กดฟรีนะครับกดฟรีคุณจะได้อะไรก็นี่แหละดอลลาร์นะครับดอลลาร์ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าดวงจิตดวงดีจัดนี่ได้สามดอลลาร์นะครับโหโคตรดวงดีเลย ครับแล้วก็กดไอ้นี้เสร็จแล้วก็มากดไอ้ตรงนี้อีกต่อครับ คุณสมัครครั้งแรกคุณก็ได้กดห้าครั้งเลยนะครับ กดฟรีหนึ่งครั้งต่อเมื่อห้าชั่วโมงครับคือใช้เวลาครับนานมากเลยนะครับนานมาก โอเคผมหมุนได้สองครั้งครับ หมุนหมุนไป ถ้ามีเสียงรถอะไรขออภัยด้วยนะครับอ๋ออันนี้ได้หนึ่ง ร้อยเหรียญนะครับผม โอเค หมุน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 ได้อะไรครับห้าสิบเหรียญครับดวง ดวงไม่ดีเลยนะฮะวันนี้ <laughs> นี่ครับผมเอ่อผมเล่นมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว ได้ แค่นี้เองเพราะไม่เคยแนะนำเพื่อนเลยนะครับลองเล่นเฉยๆนะครับ อันนี้ที่หมุนนะอ่าหมุนอันนี้ ผมก็ได้อันนี้มาครับ หนึ่งดอลลาร์ หนึ่งจุดสองศูนย์ดอลลาร์นะครับรวมหมุนอันนี้ด้วยนะครับ โอเค แบบที่สามนะครับแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำเพื่อน วิธีแนะนำเพื่อนนะครับ ให้คุณกดไอ้ตรงนี้นะครับกดไปเลย เพิ่มให้คุณกดเอ่อกดแชร์นะครับ นี่ครับเอ่อคนแนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราใส่ของเพื่อนเนื้ออะไรแหละ หรือเราแนะนำเพื่อนเราก็ได้หมุนอันนี้ฟรีครับ บอกเลยครับ แป๊บเดียวได้แน่นอนครับถ้าคุณแนะนำเพื่อนเยอะเนี่ย กดแชร์ครับ คัดลอกลิงก์ไปครับ คุณส่งที่ไหนก็ได้คัดลอกคัดลอกไปเลยนะครับ หรือคัดลอกอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค แล้วคุณก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนนะครับ แบบ ต่อไป ใส่โค้ดครับใส่โค้ด คุณจะได้หนึ่งรับหนึ่งดอลลาร์นะครับหนึ่งดอลลาร์เท่ากับ สามสิบห้าบาทไทยนะครับ พอดีลดเยอะหน่อยนะครับ ผมให้กดตรงนี้ครับเออใส่โค้ดครับใส่กดกดตรงนี้ครับใส่โค้ด กดไปเลยครับเดี๋ยวผมขึ้นโค้ดมาให้นะครับ โอเคนะครับ ให้คุณใส่โค้ดโค้ดโค้ดแล้วก็คุณก็กดเอ่อนี่ครับ กดไปเลยฮะไอทีเหลืองๆกดไปเลย ผลก็ได้แน่นอนครับ หนึ่งดอลลาร์สามสิบห้า บาทไทยนะครับ โอเค ต่อไปครับแบบที่ห้า ผมกดตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ ถ้าคุณมีห้าพันเหรียญเนี่ย สามารถเล่นการเอ่อเขาเรียกว่าพนันเลย อ่าพวกตะล็อกพวกอะไรเนี่ยคุณเล่นได้ครับ ถ้าให้เกินห้าพันขึ้นไปนะครับห้าพันเหรียญ แนะนำให้เล่นอะไรก็ได้ครับเนี่ยครับแล้วแต่คุณเลยนะครับผมเล่นเป็น เลี้ยงปลาดีกว่าครับ เลี้ยงปลานี่ใช้เวลาเหมือนกันนะ รอสักครู่นะครับ โอเคมาครับ ผมก็ซื้อปลานะครับ ซื้อปลามาเลี้ยง นะครับไข่มุกไข่มุกซื้ออะไรนะครับ ซื้อพวกนี้ครับไอ้นี่ เพิ่มปลานะครับ ต่อหนึ่งตัวนะครับ แพงแพงเหมือนกันเนี่ย ผมก็เลี้ยงปลาไปเลยนะครับ ที่ได้ดอลลาร์ไอ้ตัวนี้ครับปลาทองครับ ตรงนั้นเป็นเหรียญหมดเลย คุณก็กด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  ให้อาหารปลานะครับ เพื่อ up level เพื่อได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ไข่มุกนะครับ เอาไปซื้ออะไรครับ ซื้อปลาเลี้ยงปลานะครับ ผมซื้ออ่า เดี๋ยวผมซื้อนี่เพิ่มนะครับ โอเค ซื้อเพิ่ม เราซื้อปลานะครับ สี่สิบ ซื้อปุ๊บแล้วก็ ให้อาหารปลานะครับ นี่ครับมันครับ ปุ๊บมัน up level เลยครับเนี่ยโอ้โห ไข่มุกเยอะเหมือนกันนะนี่ ก็เก็บเก็บคุณก็ต้องเลี้ยงมาตลอดนะครับเลี้ยง หนึ่งชั่วโมงค่อยมาให้มาอาหารปลานะครับปลามันกินได้สามครั้งครับ นี่ครับเลี้ยงจนให้มันโตอ่ะ โตปุ๊บมันจะได้เยอะครับ เนี่ยผมให้ผมเปิดให้ดูเลย อะไรนะปลาทองแล้วกดอย่างเงี้ยนี่ครับคนที่เลี้ยงโตที่สุดเนี่ย สิบเอ็ดดอลลาร์นะครับก็ได้ประมาณสัก เอ่อ สามร้อยสามสิบห้าบาท ประมาณนั้นครับสามร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ กดขายได้นะครับกดขายครับ กดขายตรงนี้นะคุณก็ได้เหรียญนะครับ แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากครับ แบบนี้นะครับดูวิโอนะครับแนะนำเพื่อนอะไรงี้เปิดกล่อง เปิดกล่องได้ปุ๊บผมมาเปิดนี่ครับมาสุ่มการ์ดพวกอะไรดวงดีจัดเลย นะครับวิธีถอนนะครับวิธีถอน ผมจะไปเร็วๆนะครับเออเดี๋ยวคลิปมันยาวครับ วิธีถอนให้กดตรงนี้นะครับอ่า เงินดอลลาร์นะครับกดไปเลยครับโอเค ตอนนี้ผมมีแค่สองดอลลาร์อ่าขั้นต่ำแค่สิบดอลลาร์ครับสิบดอลลาร์ก็คือ สามร้อยบาทไทยนะครับ ผมมีแค่นี้แหละถอนไม่ได้ผมถอนดูไม่ได้ให้ดูไม่ได้อ่า ถ้าใครโอสับใครได้ ทำได้ สองจอนะครับสองจอ หรือ แอปโคนได้เนี่ยของคุณ คัดลอกหรือ โคนนะครับเรียกอะไรล่ะอ่าคุณกดไปเลยครับ ล็อกอินสองอันเลยนะครับมันจะได้เปรียบดีกว่าครับ อาจนี้ผมได้สามดอลลาร์แล้วนะครับ ดอลลาร์ หมุนอ่ากดเข้าไป หมุนฟรีหมุนฟรีนะครับ โอเค ที่ผมได้เยอะเพราะอะไรครับ ผมใส่โค้ดครับเลยได้เยอะกว่ารหัสหลักนะครับ โอเคนะครับ ชอบกับนี่ครับ คุณก็ใส่โค้ดไปเลยนะครับชอบ เอ่อ มีแค่นี้แหละครับ แนะนำ แนะนำเพื่อนเนี่ยอะไรส่งวิธีดูโค้ดเลยเออ ลืมไปลืมไป วิธีดูโค้ดนะครับ โอเคเราก็กดแชร์ไป ทำยังไงให้ดูโค้ดครับ โอเคโอเค คุณก็วางโค้ดไปคุณก็ส่งให้เพื่อนไปนะครับ วิธีดูโค้ดนะครับดูโค้ด โอเคไม่ใช่อันนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยแป๊บหนึ่งครับ วิธีดูโค้ดนะครับ นี่ครับคุณก็ส่งลิงก์ไปนะครับลิงก์ไป ให้เพื่อนกดไปปุ๊บ เพื่อนมันจะเห็นโค้ดของเราเลยหรือเราจะดูโค้ดเนี้ย ผมกดไปเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับนี่ครับโค้ดของเรา อยู่ตรงนี้เลยนะครับโค้ดของเรา เราก็กดคัดลอกไปนะครับ เราก็คัดลอกไปให้เพื่อนกดอย่างนี้ครับให้เพื่อนโหลดมาให้เพื่อนใส่โค้ดของเรา ก็ได้เลยนะครับ ชอบก็กดไลค์ กดติดตามนะครับ รอผมคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผม กลับมาทำคลิปต่อนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเป็นปีแล้ว <laughs> สวัสดีครับ